สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีคำถามจากท่านหนึ่งอาจารย์เจี๊ยบเขาสนใจมาเรียนคอร์สปิดบัญชีนะ
ค่ะ
ที่เราจะเปิดเนี่ยแต่ว่าเขามาถามเรื่องนี้ก่อนให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยตอบหน่อยขอสอบถามหน่อยค่ะปีหกสองได้ทำสัญญาเช่าโรงงานไว้บันทึกค่าใช้จ่ายล่วงหน้าแสนเก้าต่อเดือน
ค่ะ
นะฮะในเดือนห้าปีหกสองเนี่ยแล้วก็นำส่งภงดสามแล้วแต่ไม่ได้บันทึกบัญชีค่าเช่าทำให้มียอดค้างจนถึงสิ้นปีหกเจ็ดเลยต้องปรับปรุงอย่างไรคือไปบันทึกค่าเช่าล่วงหน้าแต่จริงๆแล้วมันควรจะต้องรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายประจำปีแล้ว
ค่ะ
นะแล้วเขาก็เลยถามว่าจะต้องปรับปรุงยังไงใช่ไหม
จนถึงสิ้นปี
หกเจ็ดเลย
โอ้โห
ยาวนานมากเลย
ยาวนานข้ามปีมาเลยนะคะ
เออจะปรับปรุงยังไง
กรณีการปรับปรุงสำหรับค่าเช่านะคะ
อืม
คือค่าเช่าแม้เราจะบันทึกเป็นค่าเช่าล่วงหน้าไว้ ทุกๆสิ้นปีหรือทุกๆสิ้นเดือน เราจะต้องมีการปรับปรุงให้เป็นรายจ่ายประจำเดือนหรือประจำปี
อืม
นะคะ ซึ่งโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะ เราจะไม่ให้มันข้ามปีเลย เราต้องปรับปรุงตามเกณฑ์คงค้าง
ครับ
นะคะ การปรับปรุงนี้ปกติเราก็จะเดบิตค่าเช่า เครดิตค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า
ล้างมันออก
ล้างมันออกค่ะ
และบันทึกเป็นค่าเช่า
ใช่ค่ะ
อืมอืม
และถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้บันทึกบัญชีล่วงเลยมาตั้งแต่ หกสอง หกสาม หกสี่ จนกระทั่ง หกเจ็ด แปลว่าเราไม่ได้บันทึกค่าใช้จ่าย เราต้องปรับปรุงรายการ ห้ามปรับปรุงว่าเดบิตค่าเช่านะคะ ต้องเดบิตกำไรขาดทุนสะสมค่ะ แล้วก็เครดิต
ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
โอเคนะประมาณนั้นแหละเขาถามนะเออเออเออโอเคคือเขาสนใจคอร์สปิดบัญชีไงผมก็เลยจะมาบอกเลยครับสำหรับบางท่านนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้แล้วว่าเยลโล่เปิดคอร์สปิดบัญชีใช่ไหมครับคนนี้เขาสนใจนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่ารุ่นที่ยี่สิบหกครับเปิดวันที่เจ็ด
ใช่ใช่
แปด สิบสี่ สิบห้าธันวาคมหกเจ็ดนี้ค่าอบรมท่านละ เจ็ดพัน บาทนะครับ
ค่ะ
เรียนสี่วันคอร์สปิดบัญชีคุณมาเรียนคอร์สนี้คุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่อาจารย์เจี๊ยบพูดให้คุณฟังเรื่องการปรับปรุงข้ามปีเจออยู่แล้วในคอร์สปิดบัญชีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะแน่นอนคุณเป็นผู้จัดการบัญชีคุณมีโอกาสที่จะต้องลืมบันทึกรายได้ลืมบันทึกค่าใช้จ่ายจะต้องมีการปรับปรุงการแก้ไขข้อผิดพลาดการตรวจสอบต่างๆคุณเจอมาคุณต้องปรับปรุงอย่างไรแล้วก็ออกงบการเงินกรอบพอดห้าศูนย์ห้าหนึ่งซึ่งมีสอนอยู่ในคอร์สนี้แล้วถ้าสนใจติดต่อมาที่ ไลน์ at yellow training ครับ
ค่ะ
ไปพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย